ขึ้นไตเต้นกับโรแมนติกแล้วลูกเป็นนักเรียนฝันในฝันวิทยาทางไกลผ่านจานดาวธรรมลูกขวัดครั้งแรกเมื่อปี2540ในงานตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายมหาวิหารพระมงคลเทพุนีแม้ว่าลูกจะหยุ่ไกลถึงจังหวัดสงขลาอุ้ยเด็กคนสงขลาสงขลา แต่ลูกก็ได้มาออร่วมง,งานบุญใหญ่ที่วัดอย่างสม่ำเสมอทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลยค่ะแต่ว่าลูกเกิดที่จังหวัดลำปูนลำปูนในครอบครัวเกษตรกรมีพี่น้องด้วยกัน8คนเป็นชาย4คนหญิง4คนลูก่ยเป็นคนที่เจ็ดชีวิตของลูกเจอกับความลำบากมาตั้งแต่เด็ก ต้องอดมือกินมือเพราะรายได้ของครอบครัวมไม่พอกับกระจายลูกนําไ่เคยมีรองเท้าดีๆใส่ไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาพอพักเที่ยงลูกก็ต้องวิ่งกลับไปทานข้าวที่บ้านทุกวันไปทานข้าวเรียนช่วงบ่ายและยิ่งตอนเที่ยงวันด้วยแล้วแดดจะแรงมาก จนพื้นถนนร้อนละอุทำให้เท้าพองตัวไม่เกรียมบางวันลูกวิ่งกลับถึงบ้านแทนที่ลูกจะได้ดทานข้าวมื้อกลางวันให้อิ่มท้องแต่ก็พบว่าตู้กับข้าวมีแต่ตู้ขับจานเปล่าๆแม้ข้าวสักจานก็ไม่มีวันนั้นทั้งวันลูกก็ทนหิวเอาทนไว่ไหวก็ต้องเดิมน้ำเปล่าแทนข้าว พราะพ่อกับแม่เอาข้าวไปซ่อนไว้บนเพดานบ้านเพราะกลัวว่าวันนั้นข้าวจะมีไม่พอกินพร้อมหน้าพร้อมตากันในมือเยินต้องการแบ่งเจียดกันไปอะไรอย่างนี้ไงต่อมาลูกได้ย้ายไปช่วยพี่สาวทำนายอยู่ที่จังหวัดเชียงรายพออยู่ได้เพียงยี่สปีเท่านั้นพี่สาวก็จัดการแต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาอืม เราเห็นว่าหนุ่มคนนี้มีฐานะดีลูกก็จำใจแต่งงานกับเขาทั้งทั้ๆที่ใจจริงลูกก็ไม่ได้รักเขาเลยแต่ก็ต้องทนอยู่ร่วมกันมาจนกระทั่งมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนแม้ว่าครอบครัวของสามีจะค่อนข้างร่ำรวยแต่ในฐานะสพายลูกก็ยังต้องทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมยิ่งไปกว่านั้น พ่อแม่ของสามีไม่เห็นว่าลูกทำอะไรไม่ถูกใจก็จะเอะอะโวยวายถ้าลูกตอบกลับท่านก็จะโกรธแล้วก็ดา่าแรงๆว่าลูกคนจนไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละเรานี่มันลูกคนจนไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นให้รับฟังอย่างเดียวแล้วก็พานจะไล่ลูกออกจากบ้าน ทั้งทั้งที่พ่อแม่ก็อยู่แยกกันคนละหลังกับลูกและสามีพ่อแม่สามีก็อยู่หลังหนึ่งตัวลูกกับสามีก็อยู่อีกหลังหนึ่งแต่ท่านก็ข้ามเขตมาในบ้านนี้อยู่ในเขตประครองท่านจนมาวันหนึ่งพ่อแม่สามีดาสาวเสียเทเสียจนลูกหมดความอดทนหลังจากอึดทนมานานแล้วทีนี้นี่ไม่ออดทนละเลยตอบกลับไปบ้าง แบ่งปันให้คํำกลับไปท่านก็เลยโกรธโกรธมากถึงกับยื่นคำขาดไล่ลูกจากบ้านสามีเลยแล้วก็ยังห้ามไม่ให้สามีตามลูกไปด้วยโดยบอกว่าจะซื้อรถยนต์คันใหม่และจะหาภรรยาใหม่ๆม,มาให้อาหารถยนต์คือแลกกันหมายความว่า ไม่ให้สามีเนี่ยตามไปแล้วก็จะหาซื้อรถนยนต์กันใหม่ๆให,ให้จะหาภรรยาใหม่ๆให,ให้ขณะแกะกองกันเลยแหละแต่สามีของลูกปฏิเสธภรรยาใหม่กับรถคันใหม่แล้วก็ตอบกับแม่ว่าอสุดยอดเลยภรรยาใหม่นะแม่จะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่จะหาคนท,ที่จะมาเป็นแม่ของลูกผมนะ่ะผมว่าหายาก<ม>นี่เขาเลือกพูดจะมาเป็นแม่ของลูกเขาพอท่านได้ฟังเท่านั้นพ่อแม่สามีก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยจึงไล่แต่เพิดสามีกับลูกออกจากบ้านไปด้วยกันอย่างนั้นก็อับเปหิออกไปด้วยกันทั้งคู่เลยลูกกับสามีก็ออกจากบ้านมาโดยที่ไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่เพียงบาทเดียว แลลว,ว่าอามือล้มกระเป๋าดึงมาไม่มีเลยมีเพียงกระเป๋าสัมภาระเพียงใบเดียวเท่านั้นลูกจำใจต้องฝากลูกชายไว้ให้พี่สาวเลี้ยงแล้วก็ตัดสินใจขายรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายเพียงชิ้นเดียวที่มีอยู่ในขณะนั้นเพื่อใช้เป็นต้นทุนในระหว่างเดินทางปรึกษากันว่าเรา จะเดินทางไปทางไหนเนี่ยในสุดก็ตัดสินใจว่าเดินทางไปหาลูกทางธรรมาหากินและตั้งต้นชีวิตใหม่ที่จังหวัดสงขล <ไป S 1> าภาคใต้บ้านเราตรงนั้นอุดมสมบูรณ์เราทราบมาก่อนว่าเพื่อนสามีเคยไปทำาการค้าอยู่แถบนั้นคือในน้ำในทะเลก็มีปลาในนาก็มีข้าว ลูกเดินทางด้านตอนจากภาคเหนือเราไปถึงใต้สุดติดชดายแดนประเทศมาเลเซียโดยที่ไม่ทราบจนหมายปลายทางที่แน่ชัดว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปพักอยู่กับใครที่ไหนชีวิตวันข้างหนาง้าเราจะเป็นอย่างไรลูกถามทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงที่หมายที่ที่จะไปแล้ว,ล,วลูกกับสามีก็เริ่มตอนชีวิตใหม่ ด้วยการลงทุนเปิดร้านขายส้มตำมแซ่บอีหลีเลยแ,แ,แล้วก็อาหารทางเหนือเราสองสามีภรรยาก็ช่วยกันามาหากินอย่างขยันขันแข็งแต่ขายได้มีกี่วันปรากฏว่าขาดทุนแทบทุกวันต้นหายกำไรหดอีกโลกคิดมากจนนอนไม่หลับ ต้องนอนอร้องไห้ทุกคืนแต่ลูกโชคดีที่ยังมีสามีคอยเคียงข้างเป็นกำลังใจตลอดมาสามีก็ปลอบลูกว่าให้อดทนดาริงอดทนเถิดเ,เดี๋ยวก็จะดีเองอดทนหน่อยนะเราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกันไม่ใช่ธรรมดานะลองสร้างพรุ่งนี้เนี่ยแล้วก็เป็นจริงอย่างที่สามีบอก เอาแล้วสิาะผ่านไปไม่ถึงเดือนลูกก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆเ,เพราะความปอบประโลมกำลังใจงลูกที่เคยถดถอยก็เริ่มกลับคืนมาและแล้วในที่สุดลูกก็สามารถตั้งตัวได้สำเร็จภายในระยะเวลาเพียงพีเศษเมื่อภาวะการเงินของครอบครัวดีขึ้นลูกจึงกลับไปรับลูกชายมาอยู่ด้วยกันที่สงขลา แล้วเราสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้เริ่มต้นชีวิตมาอย่างมั่นคงตั้งแต่นั้นมาต่อมาลูกก็ได้รู้จักกัลยารมิทท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์สอนพระพุทธศาสนาที่ลงเรียนของลูกชายอาจารย์ท่านนั้นได้แนะนําให้ครอบครัวองลูกได้มีโอกาสมาทิวัตพระธรรมกายลูกประทับใจมากค่ะเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาลูกและสาม,มีให้ความสําคัญกับการสแสวงหาทรัพย์มาเลี้ยงครอบครัวไปวันต่อวัน ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องการสั่งสมบุญกุศลเท่าที่ควรแต่ว่าเมื่อได้มาพบกับเส้นทางธรรมลูกรู้สึกเลยว่าชีวิตครอบครัวของเราเต็มเปลี่ยมบริบูรณ์ขึ้นจริงๆค่ะลูกและสามีจึงตั้งใจว่าจะาร่วมสร้างบญกระมูลคณะอย่างเต็มที่เต็มกำลังเรื่อยไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะลูกชายลูกเป็นเด็กเรียบร้อยเรียนดีมาตลอด ชอบมาวัดและศึกษาธรรมะตอนเด็กๆเ,เขาเป็นเด็กเลี้ยงยากเพราะมักจะเจ็บอดอดแอดแอดอยู่เสมอครั้งหนึ่งเขาป่วยหนักมีอาการไข้ขึ้นสูงชักตาเลือกและตัวแข็งให้หมอรักษาเท่าไรก็ไม่หายมอหมดหนทางลูกยังตัดสินใจนำลูกชายไปฝากให้พระรูปหนึ่งรับเป็นลูกต่อมาไม่นานลูกชายก็เริ่มมีอาการดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งลูกชายป่วยหนักมาก ข้ขึ้นสูงแล้วบ่นเพ้อว่าจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะเวลาเขาไปจับตัวเขาเขาก็จะทีบแล้วบอกว่าจะเข้ามาเอาเพลอปล่อยให้นอนอยู่ในห้องเขาก็เปิดประตูว,วิ่งออกไปจากห้องแล้ววิ่งไปจนทั่วหมู่บ้านไปเคาะประตูบ้านคนน้องคนนี้ลูกจะไปถามคนทรงคนทรงบอกว่าลูกชายหนีมาเกิดพ่อแม่เดินเขาเขาจึงมาตาม ตอนนั้นลูกยังไม่ได้เข้าวัดก็เลยเชื่อคนทรงคิดว่าคงจะจริงอย่างที่เขาว่าปัจจุบันอาการป่วยของลูกชายหายเป็นปกติแล้วคะ่ะพ่อของลูกเป็นหมอรักษาโรคเดียคาถาอาคมถึงคลาเพื่อนบ้านไม่สบายไม่ว่าจะดึกดื่มเพียงใดก็ตามพ่อก็เต็มใจไปช่วยรักษาให้ทุกครั้งไปวิธีรักษาโรคของพ่อก็ไม่เหมือนใครพ่อจะทำน้ำมนต์เสกไห้คนไข้กินก่อน แล้วเทน้ำมนที่เหลือใส่ขันน้ำเอาเคี่ยวหมูป่าซี่โตโตมาชุบน้ำมนต์แล้วจึงค่อยๆเช็ดให้คนไข้ตรงบริเวณที่ปวดพร้อมกับเปล่ากรถาไปด้วยแปลกมากค่ะที่จะโจผิวหนังของคนไข้ก็กลับเปลี่ยนเป็นสีดำปนแดงเหมือนอรอยช้ำขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นพ่อจะกลับบ้านมานอนฝันดูนหนึ่งคืนก่อน หากตื่นเช้ากันมาพ่อฝันว่ารักษาไม่หายพ่อก็จะไปบอกเขาตามตรงว่าถึงอย่างไรก็รักษาไม่หายจริงๆแต่ถ้าคนไหนพ่อฝันว่ารักษาหายวันจะต่อไปท่านก็นจะไปรักษาให้อีกแล้วก็เป็นอย่างท่านว่าคนไข้หายป่วยจริงๆค่ะทุกครั้งที่รักษาให้ชาวบ้านพ่อไม่เคยเรียกร้องค่ารักษาใดๆ เขาจึงตอบแทนพ่อดินดันดอกไม้ทูบทียนของกินของใช้เพียงเล็กๆในน้อยมาให้พ่อก็บอกว่าถือว่าทำอาบุญกันแล้วกันปกติพ่อดื่มเหล้าบ้างแต่ว่าไม่ทุกวันท่านสุบุรีมวนใบตองเป็นประจำและเข้าวัดทําบุญบ้างตามประสาชาวบ้านพ่อเสียชีวิตลงมาปี2538โรมาอายุได้85ปีคําถาม วิบากกรรมใดทำให้ลูกมีชีวิตลําบากในช่วงต้นเกิดมาในครอบครัวเกษตรกร,ร,กรที่ยากจนต้องอดมื้อกินมือ้อทุกวันนี้ลูกถือศีลแปดทุกวันพระโสดมนั่งสมาธิทุกเช้าเย็นไม่ขาดเลยจะแก้ไขพ้นจากกรรมนี้ได้หรือไม่ทำอย่างไรจรึงจะไม่ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ในชาติต่อๆไปคะเข็ดแล้วเห็นไหม เราเหตุใดลูกจึงต้องมาแต่งงานกับสามีโดยไม่เต็มใจแต่แม่ลูกจะถูกไล่ออกจากบ้านสามีก็ยังยอมมาลำบากกับลูกด้วยลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนหรือไม่คะ,ะสานิษฐานไปนะจ้ะทําไมลูกจึงไม่ปิ้นเขาตั้งแต่ต้นคะลูกแล้วพ่อแม่ก็คิดช้ามัวแต่คิดช้าแหละมัวแต่คิดช้าเจอคนดีแล้วเนี่ยเห็นไหมปริ๊งช้าจังความรู้สึกช้า ลูกและพ่อแม่สามีเคยทํากรรมอะไรต่อกันในอดีตมาหรือเปล่าท่านทั้งสองจึงได้ไม่ชอบหน้าลูกและไล่ลูกออกจากบ้านคะท่านทั้งสองใช้ชีวิตแล้วไปอยู่พบภูมิใดแต่รับบนทีู่กและสามีอยู่ที่ไปให้ไหมคะท่านฝากบอกอะไรมาถึงเราทั้งสองบ้างคะมิบาก,กรรมใดทําให้ลูกต้องพัดพร,รากจากญาติพี่น้องทั้งเหนือมาอยู่ถึงชายแดนภาคใต้ และครอบครวองลูกได้มาเจอกลุ่มกะไรมิตรทางภาคใต้แล้วก็ได้ร่วมสร้างาร,รมีกันมาจนถึงทุกวันนี้คะ่ะบญอะไรจึงสามารถแต่งตัวได้สําเร็จภายในปีเดียวลูกและพี่สาวที่อยู่เชียงรายได้ดีกัคเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือเปล่าคะเพราะเหตุไรพี่สาวคนนี้จึงคอยช่วยเหลือลูกมาตลอดคะเทตดดพ่อของลูกยังสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายได้เป็นอัศจรรย์ เี่ยวหมูป่าชุบน้ำมนต์เป่าคาถาเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคให้หายได้อย่างไรคะความฝันที่ทําให้พ่อรู้ว่าผู้ป่วยคนใดรักษาได้หรือไม่ได้นั้นเป็นจริงหรือไม่ถ้าจริงเป็นเพราะเหตุใดคะพ่อ,องลูกตายแล้วไปไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรลูกเด้สรา้ทำกายยำตัวให้ท่านและอุทิศบุญอื่นๆให้ท่าน ท่านได้รับหรือไม่แล้วถ้ามีอะไรฝากมาบอกลูกไหมคะลูกนำลูกชายไปฝากให้พระท่านรับไว้เป็นลูกแล้วการลูกชายดีขึ้นเป็นเพราะเหตุอะไรคะลูกชายลูกมีความเกี่ยวข้องกับพระรูปนั้นหรือไม่อย่างไรคะเป็นความจริงหรือไม่คะทีุ่นทรงบอกว่าลูกชายลูกหนีมาเกิดพ่อแม่เดิมจึงมาตาม ทำไมเขาจึงมีอาการเพอร้อวิ่งหนีปัจจุบันอาการเหล่านี้หายเป็นปกติได้เพราะเหตุใดคะบุญใดทำให้ลูกชายชอบขวัดและศึกษาธรรมะเรียนเก่งและสอบทางก้าวหน้าได้รับรางวัลชนะเลิศลูกและสามีอยากให้ลูกชายคนนี้มาบวชสร้างบารมีเทวะพรธรรมกายจะเป็นไปได้หรือไม่คะต่อบแล้าัการเขาอย่างไรยังจะสามารถสร้างบารมีไปได้ตลอดคะ ปี2547ลูกป่วยเป็นข้อสะโพกเสื่อมจึงต้องเข้ารับการผ่าตัดและอาการก็ดีขึ้นเป็นเพราะวิบากกรรมอะไรคะเราจะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมคะทําอย่างไรจึงจะไม่ต้องมาเป็นโรคนี้อีกในชาติต่อไปอีกคะลูกสามีและลูกชายเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะมาอย่างไรครอบครัวลูกจะต้องสร้างบารมีอย่างไรจึงจะได้ไปอยู่ดนสิ์บุรีวงบนวิเศษกันทั้งครอบครัวคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะหลับตาฝันเป็นัวเป็นตาตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรำประราคันจ้าลูกมีชีวิตลำบากในช่วงต้นของครอบรคร,รัวเกษตรกรที่ยากจนต้องอดมือกินมือเพราะกามความตระนี่ ไม่ทำทานบารมีแล้วก็เป็นคนดือ้อว่าย,ยากมีทิฐิมณะมากอีกทั้งเวลาทำบุญในอดีตมักจะไม่ปิติในเบื้องตน้นคือไม่ยินดีแะแต่จะมาปิติยินดีในตอนทำหรือหลังทำไปแล้วจึงทำให้กรรมตระีีได้ช่องในช่งวงวัยเด็กจ้าทุกวันนี้ลูกถือศีลแปดทุกวันพระ และนั่งสมาธิเช้าเย็นไม่ขาดเลยก็ช่วยได้จ้ายิ่งถ้าตอนทำทานบารมีทำอย่างถูกหลักวิชาคือก่อนทำกำลังทำและภายหลังจากทำแล้วมีจิตใจเบิกบานแจ่มชื่นปิติยินดีในการทำก็จะแก้ไขให้ไม่ต้องมาเจอสภาพดังกล่าวเหมือนชาตินี้จ้า ลูกแต่างงานกับสามีโดยไม่เต็มใจแต่แม่ลูกจะถูกไล่ออกจากบ้านสามีก็ยอมลำบากกับลูกด้วยเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันแบบคู่ทุกคู่ยากคู่บุญคู่บรมีสร้างบุญมาด้วยกันมาก่อนจ้ะแต่ว่ามีหยุดตอนหนึ่งนะชวนกันไปทำบุญตัวลูกนะ่ะได้งอนเขาอะ งอนเขาและลูกก็พูดออกมาเนะี่ยกำลังทำบุญอยู่นั่นะชาติต่อไปจะมาเป็นภรรยาสามีกันอีกเลยแต่ก็พูดไปงั้นๆพองงอนงอนงามเหมือนงานช้างต้องงอนงอนหนยไม่ใช่ถือเหมือนเสาซีแพนะ็กนสาไฟฟ้ากันมันต้องงอนพองามแต่ถ้ามากนั้นกว่านนั้นก็เรียกงอ งององไม่งามแต่ถ้างอนงามขนตางอกับขนตางอนเนี่ยงามต่างกันชาติต่อไปจะได้มาเป็นภรรยาสามีกันอีกเลยแต่สามีก็อธิษฐานหนึ่งดังพระชดกลับไปว่าแม้เธอจะไม่ยอมเป็นภริยาสุดที่รักของฉันจะยังไงก็แล้วแต่ฉันก็รักเธอแล้วก็จะต้องเอาเธอมาเป็นภริยาฉันให้ได้ ดังนั้นช่วงแรกลูกจึงไม่ปิ้งสามีจ้าเพราะความงอนของลูกนั่นแหละแต่เคยเป็นคู่ก็ได้ก็มาไม่แคล้วกันพ่อแม่สามีเราไม่ชอบหน้านลูกและไล่ลูกออกจากบ้านเพราะกรรมในอดีตชาติที่ลูกเป็นเศรษฐีเห็นไหมจ้าตรงข้ามกับชาตินี้เลยพ่อแม่สามีในชาตินี้เนี่ยได้เอาที่มาจำนองแล้วไม่มีเงินมาใช้คืน จึงได้ยึดที่และบ้านแล้วก็ไล่เขาออกไปวิบาก,กรรมนี้ตามมาส่งผลเจ้าอาดีตลูกนี่ตามมาส่งผลเลยถูกไล่ออกจากบ้านอยู่กันทั้งคู่เลยพ่อแม่สามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสายยักษ์ในระดับกลางได้รับบุญเทวดทิพย์ไปแล้วก็มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมในทุกด้านแต่ก็ยังมีความขุนเคืองในตัวลูกลึก,ลก ยังมีความคุณคืงอ,อยู่นะแต่ก็ยังดีกว่าดีขึ้นกว่าตอนเป็นมนุษย์เพราะรู้เห็นเห็นผลหรือโทษของความผูโกโกรธแล้วว่ามันไม่ดีจึงได้มาเกิดเป็นยักษ์นี่เป็นภูมัทวาสายยักษ์แต่ยังไงก็ยังคืองเคืองยแต่ว่าลดลงไปเคอสมมติในตอนเรามนุษย์เครืองร้อยเซนต์ตอนนี้ก็หเหลือห้าสบทบุยที่ไปให้อีกก็เหลือยี่้า นัองเอาอีกกรรแน่ดีที่ลูกไปไล่ลูกนี่ที่ม่มีเงินใช้คืนให้ออกจากที่และบ้านจึงทําให้ลูกต้องย้ายถิ่นทามาหากินจากทางภาคเหนือมาอยู่ภาคใต้เลยไล่ลูกนี่เห็นไหมเนี่ยตอนเป็นสามีภรรยาที่เป็นเศรษฐีเนี่ยแต่ด้วยบุญเก่าที่เคยทํากับหมู่คณะจึงทําให้มาพบกับกระเละยยมิตรที่ภาคใตค้เห็นไหมดูเหมือนเซตโปรแกรมมาเลย แลวก็ได้มาร่วมสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะอีกจ้าบุญที่ลูกได้ทําทานบาร,รมีได้ตามมาส่งผลจึงทําให้สามารถตั้งตัวได้ในเวลาปีเดียวจ้าลูกและพี่สาวที่อยู่เชียงรายที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลลูกมาตลอดเราเคยเป็นพี่น้องกันและก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาหลายชาติแล้วจ้าพ่อมีวิชาวิทยาธร จใช้เคียวหมูปาชุบน้ำมนันป่าบคาถาให้คนป่วยที่จะหมดวิบากกรรมอยู่แล้วคือรักษาก็หายไม่รักษาก็หายให้หายได้จ้ะโดยบางครั้งมีอาจารย์วิทยาธรมาช่วยด้วยเป็นบางครั้งนะความฝันของพ่อเกี่ยวกับรักษาคนป่วยนั้นบางครั้งอาจารย์วิทยาธรก็มาเข้าฝันแต่บางครั้งก็เป็นเซนส์นของพ่อเองที่คาดการเอาตามความรู้สึก ที่จะรักษาคนป่วยจ้าพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสารวิทยาธรมีความมาอยู่ก,กลางๆสบายดีพอสมควรจ้าท่า <Yeah. S 1> นได้รับบุญทุกบุญที่เูาที่ไปให้ <Yeah. S 1> ก็ทาให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมหนุ่มกว่าเดิมท่านดีใจที่ลูกทําบุญอุทิศไปให้ท่านจ้าลูกนําลูกชายไปถวายพระแล้วต่อมาลูกชายมีอาการดีขึ้นเพราะบุญเก่าที่ลูกชายทําไว้ในพระพุทธศาสนาได้ช่องส่องผลจ้า ลูกชายรูปไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระรูปนั้นเป็นอะไรเป็นพิเศษแต่การของลูกชายดีขึ้นกับพระบุญเก่าที่ทําไว้ในพระพุทธศาสนาได้ช่องแล้วจ้ะที่คนทรงบอกว่าลูกชายลูกหนีมาเกิดพ่อแม่เก่าเขามาตามนั้นก็ไม่เป็นความจริงที่เขามีอาการเพ้อแล้ววิ่งหนีกับพราะพิษไข้ ที่เกิดจากกรรมในอดีที่ชอบแกล้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยในวัยเยาว์ตามมาส่งผลเจ้ามีมดตบยุงแรงด่างพวกนั้นปัจจุบันในการนั้นกล่าวหายไปจะเป็นปกติเพราะบุญเก่าที่เคยบวชช่วงสัน้นและบุญที่ทําไว้ในพระพุทธศาสนาตามมาส่งผลเจ้าลูกชายมีบุญบวชติดตัวมาบา,บ,ววบางชาติกระบวชช่วงสั้นบางชาติกระบวชตลอดชีวิตตามมาส่งผลในสนใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้อรเรียนเก่งและสอธรรมะทางก้าวหน้าได้ชนะเลิศลูกและสามีทั้งขาประคองลูกชายคนนี้ให้ดีก็มีสิทธิมาบวชที่วัดได้เพราะเขามีบุญเก่าติดตัวมาจ้าบุญบวชนะลูกปวดด่วยที่ข้อสะโพกเสื่อมยนต้องผ่าตัดแต่ต่อมาการดีขึ้นเพราะเสษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารโดยเฉพาะมักจะชอบสั่งเนื้อตรงสะโพกสั่งให้เขาเก็บเอาไว้ตามมาส่งผล แต่ก็มีบุญที่ทําทั้งอดีตและปัจจุบันตามมาตัดลอนจึงทําให้อาการดีขึ้นจ้าลูกต้องสั่งสมบุญทุกๆบุญน้งทานศีลภาวนาแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นทานแล้วที่บุญกุศลแม่กับสัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามให้ทำบ่อยๆนะก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายไม่ติดไปในภพเบ,บื้องหน้าจ้า โลกสามีและลูกชายก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองสเสบียงแต่ลูกชายเคยบวชอยู่กับหมู่คณะจ้ะเคยบวชนะชาตินั้นนะ่ะชาตินี้มาเจอกันแล้วกห้รีบขนขวายการสร้างบารมีเต็มที่อย่างสุดกําลังอย่าได้ตกบุญสักบุญและติฐานจิตตามติดไปดุสิบริรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวของแคสตี้สั้นๆส,ส,สำหรับคืนนี้เลยจ้ะ